วิธีเอาชนะคนที่เราไม่พอใจ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงตอบโต้เขา เพราะถ้าเราใช้ความรุนแรงตอบโต้เขาเมื่อไหร่ เราก็มีนิสัยไม่ต่างอะไรจากเขาเลยทำยังไงน่ะเหรอ ก็ให้เรานิ่งเงียบเขาไว้ครับ เพราะฉันไม่พูดไม่ได้แปลว่าฉันไม่รู้ ฉันเงียบไม่ได้แปลว่าฉันโง่นะ ฉันยิ้มไม่ได้แปลว่าฉันจะเป็นมิตรกับทุกๆอย่างที่เจอ ฉันไม่โกรธก็ไม่ได้แปลว่าฉันให้อภัย ฉันบอกว่าไม่เป็นไร ก็ไม่ได้แปลว่าฉันไม่มีความรู้สึก เพราะบางครั้งการนิ่งเงียบเนี่ยมันอาจทำให้เราชนะ แต่ไม่ได้ไปชนะคนอื่นนะ แค่ชนะความโมโหของตัวเอง ชนะใจตัวเอง ที่เราจะไม่ทำพฤติกรรมแย่ๆใส่คนอื่น อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี ที่เราสามารถควบคุมตัวเราเองได้ ไม่ต้องการที่จะไปเปลี่ยนใคร และก็ไม่ต้องการให้ใครมามองว่าเราเป็นคนดี เพราะสุดท้ายก็ตัวเรานี่แหละที่รู้ดีอยู่แก่ใจว่าตัวเราเป็นคนยังไง แล้วบางทีเวลาที่เรานิ่งนะ เพื่อที่จะดูว่าไอ้คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขาอะมีจิตสำนึกมากแค่ไหน แต่ถ้าเขาไม่มีนั่นมันก็เป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งด้วยเลยครับ เพราะฉะนั้นสรุปคือการที่เราจะเอาชนะคนไม่พอใจได้ก็คือการนิ่งเงียบแล้วรอดูผลกรรมที่เขาจะได้รับเท่านั้นเองครับ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับ